สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพานภันอานภันแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นภันเองนะคะ วันนี้นภันจะมาพากย์เสียงกับเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาอยู่ที่ map ที่ Spray Paint นะคะ ไปกันเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะ
มันเกี่ยวกับอะไรคะ spray paint
ก็เกี่ยวกับให้เราฉีดสีบนกำแพงค่ะ
โอ้โหอ่ะ
อ๋อแล้วอันนาจะวาดอะไรคะระบายอะไรคะฉีดอะไร
เนี่ยค่ะ
อ่ะมา
นี่เพื่อนจะฉีดแบบนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนี้
เอาวาดรูปเหรอคะ เพ้นรูปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยใช้สเปรย์ อ๋อ
ใครจะนภันผ้าเป็นชินาวโรส่วนมันมีขอบผ้าเป็นคิวด้วยไหม
อืม
ได้เลย แล้วแล้ววันนี้เราจะวาดรูปอะไรดีล่ะ
คิว คิวชินาวโรคิวกับชินาวโรพูดสิ
คิว
ทำไมชินาวโรไม่พูดเลยล่ะเนี่ย
เธอจะพาฉันเดินไปไหนเนี่ย
แต่ฉันเธอก็ขี่หัวฉันอยู่นี่
หูปีนปีนผิดทาง ออกยังไง
<laughs>
ปีนผิดทาง เอาใหม่เอาใหม่
นี่
คิว พี่สกายปีนผิดทาง โอเค
<laughs> ชินาวโรเธออยากวาดรูปตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เอา
ได้เลย
ฉันขึ้นไปอีก
กินอีกเหรอ นี่มันสุดทางแล้วนะ
อ้าวเหรอ
มันอาจจะไปไกลๆกว่านี้นะ โอเค เราจะวาดรูปอะไรดีคะ
ฉันจะวาดรูปโมจิ
What โมจิ โมจิที่กินแล้วอร่อยอร่อยเหรอคะ
แย่ค่ะ
สีอะไรคะโมจิ
สีเขียว
อ่ะสีเขียวค่ะ จัดไปค่ะ
รสชาเขียวแน่เลย
รสชาเขียวไหมคะ หรือรสช็อกโกแลต
รสชาเขียวค่ะ
โอเค นึกว่า
แต่ข้างใน
สีเขียวรสช็อกโกแลต
แต่ข้างในใช่ไหมคะก็จะเป็นไส้
สตรอเบอรี่
ได้อะไรคะ
ช็อกโกแลตค่ะ
อ่า
อ้อไม่ละทิ้งความชอบ
ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นี่คิ้ว คิ้ว คิ้ว
ว้าว โมจิน่ากินจังเลย โมจินี่วาดง่ายจริงๆ มีแค่สีเขียวอย่างเดียวก็ได้เหรอ
ใช่สิ
ฉันอยากวาดต้นไม้ด้วยได้ไหม
ได้เลย
นี่ก็คือจากโมจิกลายเป็นต้นไม้ได้เลยนะ เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว
แล้วเธอจะวาดบ้านให้ฉันด้วยหรือเปล่า
ได้ไหม ได้ไหม
มันไม่มีบ้านอะ
อุ๊ย มีคนขึ้นมาด้วยอ่ะ
ขึ้นมาเดินเหรอ
เขาจะมาวาดกับเราหรือเปล่าน่ะ
ไม่หรอกนะ
เขาขึ้นมาดูเราแน่เลย
ใช่นี่ไง
What ข้างในก็คือช็อกโกแลตนะคะทุกคน
<laughs>
อ่า หลังจากนั้นก็มาวาดต้นไม้กันค่ะ
ว่าต้นไม้ที่ไหนเขาจะทำไส้เยิ้มออกมาด้วย
อุ๊ย สวัสดี ขอซูมเพื่อนหน่อย ว้าย เป็นคนสีใสหัวเพื่อนทำไมล่ะคิว
ไม่หรอก แล้วดูหน้าขาว
เพื่อนเพื่อนหน้าหาย
นี่ไงของฉัน
เพื่อน ฮัลโหล
สวยไหม
ฮัลโหล อ่ะ ไปยืนตรงไส้โมจิไหลหน่อยค่ะ
เพื่อนหนีเลย
แล้วก็ซูมๆขอเป็น เอ่อ หน้าจอ โอ้โห นี่คืออะไรคะ อุ๊ย หัวใจสีดำเหรอคะ
หัวใจ
อ๋อ สีม่วง ไม่ใช่สีดำ
สีฟ้า
What สีฟ้าเลยนี่
สีน้ำเงินต่างหาก
อ่ะ โอเค อ่ะ
อันนี้เรากำลังวาดอะไรกันอยู่เหรอ
แอมฉันวาดหัวใจกับโมจิ
โมจินะคะ หัน หันเดินไปทางโมจิหน่อยค่ะ แล้วก็ซูมๆตัวเองนิดนึงเป็นภาพ เอ้า ลงไปไหน อ่ะ ถึงนี่หันหน้ามา ซูมๆ ตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนอวตารออกมาเป็นรูปแบบว่า รูปแบบไหนคะ อันนี้เป็นรูป
รูปแบบว่าตัวเราบอกค่ะ
อ่า เป็นแบบตัว Roblox แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นรูปอนิเมะ
ทุกคนรู้ไหมคะขาใหญ่มากเลยค่ะ
อื
<laughs> พี่สกายชอบแบบขาใหญ่ๆค่ะ
ม อืม
รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิต
แมปที่สามใช่ไหมคะ
<laughs> คิว ค่ะ
แมปที่สามอะค่ะ จะเป็น Brookhaven นะคะ
โอ้โห แมปที่สามก็มาอะไรก่อน อันนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ย โมจิเยิ้ม
เห็นแล้วอยากกันน่ากินไหมล่ะ
โอ้ย ถ้าไม่บอกว่าโมจิก็ไม่คงไม่มีใครรู้อะค่ะ เฮ้ย
แล้วดูคนนี้วาดอะไรก็ไม่รู้
โอ้ มันเป็นความจินตนาการของเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่น
อุ๊ย มันมีคนวาดสวยด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่มามีเห็นอยู่เนี่ย คนนี้น่ารักสุดๆ
เขาชอบอะค่ะ ชอบอะค่ะ
เขาพ่นสีขาวก่อนแล้วค่อยเขาพ่นสีดำตามนะคะทุกคน
ลองลองวาดแบบเขาไหมคะ
เราไม่ต้องไปใกล้เขามากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำความแปดเปื้อนให้เขานะคะลูก
จะเขียน A บวกให้ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะบวกให้
โอ้โห
หนูมันจะไปโดนเขาไหมมามีละกลัวไปโดน
ไม่
โอเค
ว้าว
อู้เอบวกจริงๆ สุดยอดไปเลย
แล้วอีกคนหนึ่งล่ะคะให้กี่คะแนนเนี่ย
มีคนให้
เหมือนกันสองคนก็เอบวกค่ะลูก ไม่ต้องไปใกล้ใกล้รูปภาพเขามากค่ะลูก มามีกลัวไปแปดเปื้อนรูปภาพเขา
อุ๊ย เขียนกำหัวได้ด้วย
โอ้โหว้าว สุดยอด
นี่ไง
top form ไปอีก สุดยอดมาเลยค่ะคิว แล้วเราก็จะไป
คนนี้วาดสวยมาก คนนี้วาดเหมือนคนมาก
อุ้ยว่าช่วยมากเลย เราเอา A บวกอีกแล้วเหรอคะ สรุปแล้วเราเป็นกรรมการในการให้คะแนนนะคะทุกคน ไปค่ะ
ใครที่วาดไม่สวย
เราจะไปวาดรูปอะไรกันอีกดีคะ
อันนี้เขาวาดหัวใจ
ใครที่ แล้วดู
พี่สกาย พี่สกายวาดรูปคนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เขาระบายสีอะไรมางคะเนี่ย เอ่อวาดคนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ขอวาด
มุมที่กว้างๆไม่มีเพื่อนหน่อยสิคะ
ไม่อันนี้กำลังให้คะแนนอยู่
เนี่ยได้เอฟก็เพราะว่าเขาวาดไม่สวยเนี่ย
What?
เขาวาดเป็นหัวใจแต่ว่าเขา
โอ้ย
เรา
ระบายอะไรกันอันเนี้ย
เราศิลปะไม่มีวันเอ่อไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เราไม่มีเราไม่สามารถไปเอ่อว่าคนอื่นได้นะคะ โอเคไหมคะ เราแค่ทำของเราก็พอนะคะ
เอิ่ม
เพื่อนก็สวยในแบบของเพื่อนอยู่เนาะโอเค คิวไปเลยจ้าเอาแผนงไหนดีจ๊ะ
คิ้วเธอว่าคนนี้เขาวาดอะไรก็ไม่รู้
โอ้แผนง กำแพงไหนดีจ๊ะไปเอากำแพงไหนดีจ๊ะ อื
นั่นของเรา
ม เอากำแพงไหนดีเอ่ย กำแพงไหนดีเอ่ย อู้ ตรงนี้ก็ได้เหรอ
อุ้ย
โอ้โห ลงไปข้างล่าง subway ข้างล่างก็ได้เหรอ
ไม่ค่ะ
งั้นลงไปวาดข้างล่างได้ไหม
subway มืดมากเลย กลัวซอมบี้ออกมาเหลือเกิน อันนี้เราจะไปไหนคะ โอ้โห มีนั่งร้านขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
แล้วเราจะไปไหนต่อ
วัด ไปยังไงเนี่ย โอ้โห
คิว
กระโดดไปเลยเหรอ
คิวคิว
สุดยอดเลยคิว
คิวเธอว่าชินโมโรยังไม่พูดเลยเหรอเนี่ย
ชินามอนโลขำเป็นอย่างเดียวค่ะ ฮิว ไปไปไปค่ะ
ชินามโรเธอเธอก็มีปากนะพูดได้เหมือนกันนะ
โอเค อันนี้นี่นี่เอากำแพงนี้ค่ะ
โอเคได้เลย วาดกำแพงตรงนี้ได้ไหมฉันอยากวาดตรงนี้แล้ว
ได้ไหมคะ
ได้เลยสิ
อ่า ตรงนี้เลย
จะว่าเป็นคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอแบบน่ารักน่ารักตุลิเลยนะคะ เราต้องลงพื้นขาวก่อนไหมอ่ะเพราะ
ซูมใหญ่ๆ
ฉันขอกำแพงข้างหลังสีขาวได้ไหม
ว่า ลงพื้นขาวก่อนนะคะ เพราะว่ากำแพงเป็นสีดำมากเลยค่ะตอนนี้
ฉันกลัวจะมองไม่เห็นอ่ะ
อ่ะ หรือหนูจะวาดเลยก็ได้หม่ามีไม่ ไม่จำกัด
วาดเลยค่ะ
อ่ะ วาดเลยค่ะ
เอ่มวาดวาดเป็นโค้งได้ไหม
ได้เลยวาดอะไรก็ได้
ได้เลย
พี่สกายสามารถวาดได้เลยนี่ไง
ขอปิดหน้าตาไว้
เอ้าเขาไม่อยากเปิดเผยเหรอ
อือ
ไม่
เขาเป็นคนขี้อายเหรอ
ไม่
เอ้า แล้วทำไมถึงปิดหน้าตาไว้อะ
Hey you
<laughs> โอเค เฮ้ยยู แล้วเขาก็พา แล้วเด็กน้อยใส่ผมแกะก็มา พี่สกายอย่าลืมใส่สีผิวให้ด้วยนะคะ
โอเค
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นค่ะไม่ใช่อะไร
เหมือนคนวาดเลย
ว้าว แบบสวยมาก ผมเขาสีอะไรดีคะ
สี อ่าหม่ามีคะสีผิวทำให้หน่อย
เอาสีผมก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวผิวตามมาค่ะ อันนี้นี่นี่กับผิวได้แล้วค่ะ อืม
ไม่ต้องวาดปากเถอะนะ
อ้าว ได้เลยค่ะ เอาตามที่หนูต้องการเลยค่ะ ว้าว โอ้โห แล้วผมสีอะไรคะ
ม่วง
ผมก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ เพื่อนๆ เออ หลับแล้วค่ะ
สีออก
โอเค โอ้ย ผม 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 ผมสีม่วง
สวยอะ
สวยเหรอคะ จี๊ดจ๊าดประดัดจุดจี๊ดมากเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เสือชอบสีม่วงค่ะสีม่วงแบบอ่อน
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพูได้ไหมอ่ะ
อือฮึ
อืมคิ้วเธอเอิมชินามาโรทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
<laughs>
ข้างหนึ่งมันสีเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อ่า เดี๋ยวปลายผมแล้วกัน
เอ้า
ปลายผมเป็นสีชมพูได้ไหม
แฟชั่นไง
แฟชั่นที่ไหน
เธอเราเป็นผู้นำแฟชั่นนะ
<laughs> ได้ไหมคะ
อืม
อ๋อโอเคโอเคฮะเราไม่ไม่ต้องมีปากเหรอคะมีไหม
ถ้าปากเหรอ
อ่าแบบปากด้วยนะเอาปลายผมสีชมพูไหมคะไรไรนิดนึงอ่าเอาปากก็สีม่วงปากสีดำเหรอคะ
ใช่
อ้าวโอเคทาไปค่ะ
หรือว่าเอาปากยิ้มหรือไม่ยิ้มคะ
ยิ้มดีกว่าค่ะอืมอ้าวไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองอีกครั้งนึงอีกครั้งหนึ่งมันมีมั่นใจว่ามันอ๋อต้องสร้าง
เอา ไม่ติด
layer ขึ้นมาได้ไหมบวกไม่นี่พวกเพิ่ม layer ค่ะกดเครื่องหมายบวกเข้าไปค่ะอ่า layer เสร็จแล้วก็เขียนรูปปากได้เลยค่ะ
จิ้มอันที่สองก่อน
อ่ะจิ้มอันที่สองก่อนนี่จิ้ม layer two อ่าแล้วก็วาดปากลงไปค่ะนั่นเลยค่ะว้าวสุดยอด
ขอวาดจมูกด้วย
อ่ะวาดจมูกให้เขานิดนึงนี่เป็นไงล่ะอ่ะแล้ววาดเสื้อผ้าล่ะคะ
ขอวาดแก้ม
อืมแก้มสีดำเหรอคะ
แก้มสีชมพู
อ่าอ่าอีกข้างหนึ่งค่ะอู้หัวเตะคืออะไรไม่รู้อ่ะค่ะต่อมาค่ะต่อไปก็จะไปวาดเสื้อผ้าให้เขาหน่อยอันนี้โอ้มีแก้มอ่ะตั้ง
น่ารักค่ะ
layer ก่อนค่ะลูกอ๋อโอเคไม่ต้องแล้วก็ได้ค่ะมันติดแล้วเนี่ยติดมาหน่อยนึงแล้วค่ะอ่ะต่อมาค่ะ
ต่อมาเหรอครับ
อืม
ตัว
วาดตัวค่ะต้องเป็นสีดำก่อนไหมคะต้องขอบมาอือหือ
มาดูโค้งมาด้วย
อือหืออันนี้คืออะไรคะตัว
ตัว
อ๋อโอเคค่ะ
ขอว่าเสื้อ
อ่ะวาดเลยค่ะ
อือหือไปดูข้างๆวัด
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาไปลบทีหลังอ่า
เสื้อ
อ่ะเตะต่อเลยค่ะ
มามีคะเราขอว่าเสื้อเอวลอย
ได้เลยค่ะจัดไปค่ะสรุปแล้วหม่ามีเป็นคิ้วหรือว่าเป็นเอ่อหม่ามีคะ
คิ้ว
โอเคค่ะ
คิ้วฉันขอว่าเสื้อเอวลอยนะ
เออเอวลอยไปเลยค่ะโชว์สะดือไปเลยนะคะคิ้ว
ฉันจะไม่เขียนฉัน
ว้า วนี่มันน่ารักสุดๆน้องสาวน้องชื่ออะไรอ่ะน้องทำไมน่ารักอย่างนี้
มัน
อ้าวทำไมคอกับคอกับหัวคนละสีผิวแล้วกันเนี่ยนี่นี่เขาจุ่มสีอย่างงี้ค่ะลูกตึ้งตึ้งอ่ะได้สีละพอพอแล้วได้แล้วค่ะเราไประบายตรงคอระบายตรงคอนี่ไงขึ้นแล้วอ่าไงแน่หนูต้องไปสร้าง
ไม่ได้
layer ขึ้นมาอีกอันนึงบวกเพิ่ม layer อ่าแล้วก็บวกยังอ่าแล้วก็ปึ้งอ่ะไปวาดตรงคออันเลยสวยงามตอนนี้ก็เป็นเอวแล้วใช่ไหมคะตรงโชว์สะดือแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จะไม่เขียนจะดูหรอก
อ่าไม่เขียนสะดือ แล้วยังไงต่อคะ แล้วแขนเขามีไหมคะ แขนแขนอ่ะค่ะ
มีสิคะ
อ่ะ ไปต่อ ไปวาดแขนกันค่ะ
ขาช้าแล้วค่ะเนี่ยขาดาค่ะ
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวเสร็จคนนี้ก่อนนะคะ challenge ของวันนี้ก็คือ อ่ะฮะ อันนี้แขนเสื้อเหรอคะ อืม แขนเสื้อนะคะ ถึงจะโชว์สะดือแต่ก็มีแขนนะคะทุกคน
มือจะเอาแบบว่าโค้ง
อ่า ได้เลย
หรือไม่โค้งคะ
ได้เลยค่ะ แล้วแต่จิตรกรเลยค่ะ คิ้วสนับสนุนทุกการกระทำ
อืม
นั่น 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 เป็นไงล่ะ น่ารักตูรู้ น่าริกติริ
จะเขียนขีดขีดไหมคะหรือไม่เขียน
แล้วแต่เลยค่ะ ว้าว เขาก็คือสาวน้อยผมม่วนคาดตานั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ธีมคือน่ารักเวอร์
<laughs> จะเพิ่มเลเวลอีกเลเวล
layer ค่ะ layer เรียก layer
เร เร layer สี่นะคะเพราะเขียนขีดขีด
อ่า ได้ยังคะ อ่า
ผมขีดเดียวทำไม
มองไม่เห็น ขีดเดียวทำไม นิ้วเรามีแค่สองนิ้วนะคะ
นี่มันก็แค่เป็นลูกขีด
มันไม่สามารถได้แล้วเพราะว่ามันใหญ่
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ อ่า ต่อมากางเกงหน่อยนึงนะคะ ตรงกระโปรงค่ะ
กางเกง
ตรงกระโปรง กระโปรงสีอะไรดีคะ
อืมกระโปรงเหรอคะ
ค่ะ
สีม่วงได้ไหม
ได้สิคะ
อืมจะ
ก็แทบจะม่วงทั้งตัวอยู่แล้ว ทำไมจะม่วงต่อไปไม่ได้ล่ะคะ โอ้โห ยังเหลือพื้นที่ให้วาดขาอีก โอ้โห สุดยอด
เป็นคนนุ่งสั้น
<laughs> อือหือ สั้นเสมอมากเลยค่ะลูก
โอ้โอ้ โอ้โอ้ยจ๋าค่ะ
ขาชา
<laughs> โอเคค่ะ อ่ะ
มามีต้องจับดูสิ
โอเคค่ะ
สั่นมาก
สั่นมากเลยนะคะ เอาวาดขาต่อค่ะ
ขาเหรอ
อืม เอาไปจิ้มก่อน ไปเลือกสีผิวก่อน จิ้มไงคะ จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปจิ้มตรงเนื้อสีที่เราต้องการน่ะ ได้กลับมาแล้ว ทุกคนเห็นตรงตัวเหมือนตัวจุกสีทางด้านแถบสีไหมคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการใช้สีเดิม เราก็มาเลือกตัวที่สอง
เท้าสั้นมาก
ก็คือตรงนี้นะคะ เนี่ยที่ขึ้นแถบแถบน้ำเงินเนี่ย ไอ้สีเทาๆขาวๆเนี่ยค่ะ มันก็ไปจิ้มตรงสีที่เราต้องการ มันก็จะขึ้นสีใหม่ขึ้นมาให้เราค่ะ
สีเดิม
เออ สีที่เราต้องการเนาะ เออ สีเดิมที่เราต้องการขึ้นมา ยังเหลือพื้นที่ให้วาดขาอีก เอ้ย รองเท้าอีกเหรอคะลูก น้ำตามันมีจะไหล
เพิ่ม layer ใน
อ่า นี่ถือว่าเป็นถุงน่องแล้วกันเนาะ
layer
ถุง ถุงเท้าแล้วกันเนาะ
รองเท้าที่ไหน
ไม่งั้นก็คนนี้จะกลายเป็นสเมิร์ฟเลยนะลูก
แคระ
<laughs>
นี่
layer หกคือทำอะไรคะอีกคะ
ก็เป็นรองเท้าอีกชั้นหนึ่งก็คือจริงอันนี้คือรองเท้าไง
อ๋อ มีถุงเท้าแล้วก็มีรองเท้าอีกด้วยเหรอ
โอเค เธอสมบูรณ์แบบกับการเป็นคนแคะ <laughs> เยี่ยมมากเลยอ่ะ beautiful ขอดูซูมซูมขอดูขอซูมขอดูซูม
เขาไม่มีสะดือเหรอ
Hey you
ซูมหน่อยอ่ะ
มา
พี่สกายพี่สกายหันมุมขอมุมอันนั้นหน่อยค่ะอ๋อนี่ไงอ๋อลงมาวาดข้างล่างได้แล้วทำไมหนูไม่ทำขายาวกว่าเดิมนิดนึงล่ะคะ
โอเค งั้นลบนะ
อ้าวไม่อ่าได้ค่ะลบได้เหรอคะลบได้ก็ลบเลยค่ะ
ไปที่ห้า
ว้าว อันนี้ layer ที่หก
นี่
ใช่แล้วก็ไปลบที่ห้าใหม่ค่ะ ใช่ไหม อันนั้นจะต่อขาหรือเปล่า
ต่อเสียค่ะ
แล้วก็ดูดสีเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้เลเวลไหนเหรอคะ
นี่ไง ต่อขาได้เลย
อ่าต่อขาได้เลยต่อขาวาดได้เลยหนูจิ้มสีก่อนจิ้มสีผิวก่อน
ดูดสีค่ะ
ดูสีก่อนอ่าใช่ใช่นะพันใช้คำว่าถูกเก่งอ่ะเอาใช้ได้แล้วค่ะ
เอ ดูดได้แล้ว
ดูดูได้แล้วก็ระบายเลยค่ะ
อืม
ได้สีที่ต้องการแล้วลูก
อ๋อ ต้องการเปลี่ยนสีขาเหรอคะ
อ่าไม่ต้องไปเลือกอีกนะคะถ้าเราเลือกได้สีอาจารย์ถ้าอาดาจิ้มสีแล้วนะคะก็ได้สีผิวเหมือนกันทั้งอันนี้เลยโอ
ขายัง
้ขาไม่เท่ากันค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเราวาดใหม่ได้นี่เออสุดยอดไปเลย
<laughs> หนักกว่าเดิมอีก
สวยงามเพลิดพริ้งค่ะ
What?
เอาต่อไปถุงเท้ามาคะถุงเท้า
โตมากเลย ทำไมมันโตไม่เท่ากันล่ะคะ
เอาถุงเท้าสีม่วงเหรอคะรอบนี้อ่าอันนี้ถุงเท้าเหรอคะโอเคจริงๆแล้วก็โอเคนะคะแล้วรองเท้าจะสีอะไรดีคะถ้าถุงเท้าสีม่วงแล้วพี่สกายต้องมองอีกมุมหนึ่งป่ะถึงจะไป ปิดตรงนั้นได้ลบไปหมดค่ะอ๋อลบไม่ได้แล้วมันอยู่คนละ
Hey you.
layer ค่ะลูกต้องไปหาก่อนว่ามันอยู่ layer ไหนก็ไม่รู้อ่ะโอเคได้แล้วต่อมา
เขาใส่รองเท้าไหม
ลง ต้องใส่รองเท้าไหมคะสีอะไรคะ
รองเท้าเหรอคะ
รองเท้าสีอะไรดีคะอืมโอ้โหสุ่มเหรอคะสุ่มเหรอคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช้วิธีสุ่มเหรอ <laughs>
<laughs> ได้สีนี้
โอ้โห โอเคค่ะเหมือนไม่จงใจเลยเนาะเอาใหม่ค่ะอีกเลเพิ่มเป็นอีก layer หนึ่งค่ะโอเคไปนั่นแหละ
ว้าว
วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอ่อชินนามอนโรจะขอตัวไปนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวชินนามอนโรจะเจอกันใหม่บ๊ายบายชินนามอนโ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
ร
อืม
ว้าวสวยมาก
นี่
อู้จำนวนสีใช้ไป หนึ่งพัน
ว
สองิร้อยสี่สิบสาม แล้วอู้ไหนขอดูภาพใหญ่ๆหน่อยค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นเราต้องเราไม่เราต้องปีนขึ้นไปค่ะอ่าเราต้องปีนขึ้นไปนะคะเราต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับอันนี้ของเรา
ไปดูไว้แค่นั้น ทุกคนคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงทางนู้นค่ะ
ตอนนี้กัน
ทางนู้น โอเคค่ะ
วี
วิว วิว
วี
นี่ค่ะ วิว นี่ชั้นนี้ค่ะ ชั้นนี้แหละ
วี
อ่า แล้วก็ไป สุไปไหน ตรงนี้เหรอ อ่า
วี
อ้าว โอเค ยืนอยู่ตรงกลางเลย อ่ะ หันมา อ่ะ โอเค good วู้ ทุกคน นี่ก็คือพี่สกายและรูปภาพของเขานั่นเอง
ใช่ค่ะ หรือว่าแมปต่อไปเราเล่นสวนน้ำ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน วันนี้นะคะก็ขอ วันนี้นะคะเราก็ได้ภาพที่สวยงามขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มหัวใจให้อีกสัก หัว หัวใจกับรูปดาวให้เขาอีกนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่ง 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 ขึ้นไปก่อน วาดรูปดาวกับรูปหัวใจให้เขาอีกหน่อยนึงก่อน
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วเหรอคะ อันนั้นไปดูของเพื่อนอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาสำรวจของเพื่อน
วันนี้วาดอะไรคะเนี่ย
ระหว่างนี้พี่สกายก็ฝากช่องก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำ
แล้วก็ถ้าเห็นกระดิ่งข้างๆนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนและก็ฟังข่าวสารดีๆจากพวกเราอีกนะคะ มันลบไม่ได้แล้วค่ะ มันอยู่ layer ไหนก็ไม่รู้ค่ะลูก เอ้า ของเพื่อนสวยๆหายไปไหนแล้ว อุ๊ย มีคนวาดรูปอะไรคะเนี่ย
ใน
ใน Skibidi Toilet ใช่ไหม
ที่ไทยเลส ใช่เราชอบมาก
อ่า เขาคืออะไรลำโพงลำโพงนะ โอ้โห ไปให้คะแนนเขาอีกแล้ว <laughs> ไม่ดีกว่านะ
ทำไมดีวะ
มันเขาจะได้มีพื้นที่วาดเนาะ
ใช่แต่ว่าสวยอะ
อืม เขาว่าสวยมากนี่ Skibidi Toilet แล้วก็มีในลำโพง
แล้วดูหน้าตาตลกมากเลยค่ะทุกคน
เออ แล้วก็มีในลำโพง แล้วก็มีในอะไรอะ โทรทัศน์เหรอคะ ว้า
ทีแมน
อ่า ที วี Man นะ โอเค แล้วเราก็จะไปทางไหนต่อ
อันนี้เขาวาดอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน
เขาพ่นสีขาวพื้นก่อนเนี่ยคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะลงรูปตามหลังค่ะ เห็นไหม มันเป็นเทคนิคการวาดของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ นี่เขาวาดสี่เหลี่ยมไปก่อน อ่ะไปดูอันอื่นอีกซิ มีอะไรอีก มีอะไรอีก
อืมแล้วดูวัด
ว้าว my god
เขาเป็นอะไรบ้างไหม
โอ้โห แดงดำเขียวขาวอะไรเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ ไปพ่นทับของคนอื่นก็ได้เลย อ่ะต่อค่ะ
ทำยังไง
ไปดูตรงกำแพง ไหนไปดูตรงซับเวย์ข้างล่างสิ
มีคนเขียนคำด้วย
อุ้ย มีเขียนว่าเด็กใต้ค่ะ อันนี้ โอ้ เด็กไทยเล่นด้วยนะ
เด็กได้
มีคนไทยเล่นด้วย
เด็กได้
อ่า เด็กใต้แล้วนี่เขียนว่าอะไร
คนต่อไป
บ้าน สักอย่างค่ะ <laughs> ว้าว อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้
สี สีฟ้าเลย อ่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลย
อันนี้เขาวาดอะไรด้วยเนี่ย
เขาวาดคนไงคะ ใส่เป็นผมสีน้ำเงิน
วาดคือ
มามีก็พูดผิดเนาะว่าเป็นผมสีฟ้า จริงๆแล้วเป็นผมสีน้ำเงิน <laughs> อ่ะ ต่อไปค่ะ เดินต่อไปเลยค่ะ
แล้วแล้วเขาวาดอะไรตรงเสื้อด้วย
เขาใส่เสื้อแบบเป็นเกาะอกไงคะ subway อยู่ไหน subway ก็คือทางรถไฟใต้ดินข้างล่างอะค่ะ
ไม่อะเขาไม่ปล่อย
โอ้กลัวเหรอคะโอ้นี่มุมสูงจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้าตรงไหนมีพื้นที่ว่างนะคะ ทุกคนก็สามารถลงไปวาดได้เลย รูปน่ารักน่ารักก่อนหน้านี้ที่เราเจอก็คือหายไปแล้วนะ อันนี้เขาจงใจพ่นสีแดงทับนี่ อ๋อหม่ามีก็นึกว่าเขาโดนแกล้งซะอีก ว้าว นี่ ไม่ต้องไปวาดทับของเพื่อนนะ โอเค เก่งมาก
ดูแล้วทำไมคนนี้เขาว่าทับอ่ะ
อุ้ยของพี่สกายดูดูมุมสูงจากฝั่งนี้ พี่สกายดู อีกด้านหนึ่ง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 หมุนหมุนหมุน นี่เกินเลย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 
เอ้ ย เฮ้ย
ไหนไหนนี่นี่แบบนี้นี่นี่ไม่ใช่อันไหนพี่สกายหนีก่อน นี่ไงอย่างพี่สกายมุมสูงกันทุกคน
มีอันนึงนะ
ว้าว
มีอีกอันนึง
ไหนไหนนะทางไหนคะ ว้าว ตรงนั้นไง โอ้มีสองมุมเลยนะ ซ้ายกับขวานะ สุดยอด
แล้วดูคนนี้ คนนี้ทำคนเนี้ย
เละเลย
ทัดทัด
ชัดๆเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
หรือว่าเราจะเล่นต่อแมปต่อไปเลยอะคะ
โอเคค่ะ อ่ะ ถ้างั้นนะคะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ะ